สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ปลั๊กก็จะพามารีวิวนะครับ รถรุ่นใหม่ของ Toyota นะครับก็คือ All New Yaris Ativ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสปอร์ตแล้วนะครับผมซึ่ง Yaris เนี่ยทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ มีสปอร์ต Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ก็คือรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ราคาเขาอยู่ที่ 539,000 บาทราคาดีมากๆเลยนะครับ ก็คือราคาเดิมนั่นแหละนะครับ ไม่เปลี่ยนเลย แต่เปลี่ยนโฉมให้ครับ นี่ไฟสวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับปักต้องบอกเลยว่าสเปคเนี่ยโตโยต้าไม่กักเลยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่กักจัดแน่นจัดเต็มเลยนะครับ ด้วยราคาเริ่มต้นแค่ 539,000 บาทเองนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กระจังหน้าทรงดีไซน์ใหม่เลย All New นะครับ Yaris Ativ Sport นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบ LED แล้วนี่นะครับ เป็น LED แล้วนะครับ พร้อมกับ Daytime Running Light ตรงนี้นะครับ เป็น LED ด้วยสีขาวนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าไฟหน้าสวยมากๆนะครับ ลงตัวกับกระจังหน้ามากๆเลยนะครับ ซึ่งกระจังหน้าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าดูเรียกว่าดูทันสมัยขึ้นนะครับ พร้อมคิ้วตกแต่งนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยคิ้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นดำด้านนะครับ กระจังหน้าซี่เนี่ยก็จะเป็นดำด้านเหมือนกันนะครับผม โลโก้โตโยต้าพร้อมคิ้วดำด้านนะครับ ที่เป็นเส้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นดำด้านนะครับ แล้วก็คิ้วด้านบนตัวนี้เป็นสีเดียวตัวรถนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสีขาวนะครับผม ก็ให้ความเขาเรียกว่าดูหรูนะครับ สะอาดตามากๆนะครับผม ถัดมาดูออปชันด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวล้อนะครับก็เป็นล้อแม็กขอบ 16 เลย ซึ่ง Toyota นะครับ อย่างที่บอกว่าไม่กักเลยก็คือ ให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยทีเดียวนะครับ รุ่นสปอร์ตคือรุ่นเริ่มต้นเนาะก็ให้ตั้งแต่รุ่นนี้เลยนะครับ จนถึงรุ่น Premium Luxury เลยนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นี้เลยนะครับ นี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ไม่กักจริงๆนะครับ ซีรีส์ยางของเขาเนี่ยอยู่ที่ 195 60 R16 นะครับผม โอ้โห ลายสวยมากๆ ซึ่งเป็นลายเขาเรียกว่าโครเมียมตัดกับเป็น piano black ดำเงานะครับ สวยมากๆนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็ด้วยความที่เป็นตัวสปอร์ตนะครับ สังเกตง่ายคือตัวไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ด้านข้างตรงนี้พร้อมกับสัญลักษณ์ 60 ปีนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวตัวรถนะครับ และที่พิเศษมากเลยที่โตโยต้าไม่กักอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของระบบ Keyless Go นะครับหรือว่าระบบ Smart Key นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีให้ทั้งสองฝั่งเลย ซึ่งที่พักถูกเนี่ยคือฝั่งด้านข้างคนขับนะครับด้านข้างคนนั่งนะครับ ด้านฝั่งคนขับก็จะมีตัว Smart Key หรือว่าตัว Keyless Go ให้ด้วยนะครับ ไม่กักจริงๆครับ มาดูแผ่น Eco Sticker หนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาระบุไว้ว่าอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ด้วยขุมกำลังเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับ 94 แรงม้า แล้วก็เป็นเกียร์ CVT ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่า ไม่กักเลยทีเดียวนะครับ ประหยัด สวยด้วยนะครับ ออปชันก็ต้องบอกเลยว่า จัดเต็มเลย มาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับ ดีไซน์ใหม่ก็ค่อนข้างที่จะออกแบบไปในทาง Aerodynamic นะครับ สวยมากๆ น้ำมันน่ะที่รองรับคือเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 นะครับ ตัวนี้ ท้ายนะครับ เป็นท้ายตัด นี่มาให้ดูนิดนึง เป็นท้ายดีไซน์ตัดแบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้ แต่ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะครับ แต่ดีไซน์เป็นซ้ายเป็นท้ายตัดนะครับ ซึ่งดีไซน์เนี่ยเขาบอกว่าดูสปอร์ตมากๆนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับหรือเป็นเส้นนั่นเองนะครับ พร้อมไฟเบรกนะแล้วก็มีไฟถอยด้วยและไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งจะเป็นโคมเนี่ยจะเป็นโคมลักษณะของโคมรมดำ นะครับ โคมรมดำ พร้อมกับตัวนี้ครับคิ้วนะครับที่เป็นคิ้ว ดำด้านนะครับ ตัดกันกับตัว กันชนนะครับด้านล่าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์ที่ ติดมากับรถอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นซี่ฟันปลาแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับไฟทับทิมด้วย มองใกล้ๆอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับแต่ตรงนี้คือจะมีไฟทับทิมด้วย ซึ่งไฟทับทิมเนี่ยเวลาตอนคืนนะครับ แล้วเวลารถขับตามหลังมาเนี่ย ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสะท้อนให้เห็นรถของเราเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ คิ้วด้านหลังนะครับ เป็นแบบดำด้านนะครับผมตัวนี้ สวยมากๆนะครับ บอกเลยว่าเห็นครั้งแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นตัวท็อปแล้ว <laughs> พอได้ล้อแม็กได้ smart key แต่ดันไปเป็นตัวเริ่มต้นนะครับโตโยต้าไม่กักจริงๆ นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสาอากาศนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นตัวนี้ครับรุ่นสปอร์ต ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ไม่กักจริงๆครับโตโยต้า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ นี่ครับ ก่อนจะเข้าไปดูภายในไปให้ดูตัวนี้ก่อนเห็นไหมฮะ มีตัว Keyless Go ให้ด้วยนะครับ หรือตัว Smart Entry นั่นเอง แตะล็อก ล้วงแตะเปิดนะครับปึ๊บ ดูภายในกันนะครับ ภายในจะบอกว่าเป็นภายในดำนะครับ เบาะผ้านะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตเนาะรุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ออปชันปักให้ดูตัวนี้ นี่ กระจกมองข้าง ปรับนะครับ ปรับไฟฟ้า นี่เห็นไหมฮะ ปรับไฟฟ้า ล็อกปลดล็อกนะครับ เป็นประตูไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลย และด้านคนขับนะครับ ด้านคนขับเป็นแบบออโต้นะครับ เป็นแบบไฟฟ้าออโต้นะครับผม ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวไม่ให้กระจกเนี่ย ปรับลงนะครับ ซึ่งจะเป็นเฉพาะ 3 บานนะครับบานฝั่งคนขับเนี่ยยังปรับขึ้นปรับลงได้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผม วัสดุนะครับ ตรงขอบประตูเนี่ยนะครับก็จะเป็นยูรีเทนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สีตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็ผม ลอกสีน้ำตาลแล้วกันสีช็อกโกแลตนะครับ ตัวนี้นี่ก็ดูใกล้ๆ นะครับ ถัดมาด้านในนะครับ ด้านในก็บอกเลยว่าเป็นภายในดำเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เป็นเบาะผ้า ซึ่งเบาะผ้าเนี่ยปก็บอกว่าข้อดีของเบาะผ้าคือช่วยเรื่องของการระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็นั่งเนี่ย สบายนะครับผม เบรกมือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ไว้อยู่พร้อมกับที่พักแขนด้วยนี่ที่พักแขนนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีช่องเก็บของด้วยนะครับ ก็ช่องเก็บของก็กว้าง นะครับ ในระดับหนึ่งเลย นะครับ ซึ่งก็ ดีมากครับตัวนี้นะครับ เป็น ยูรีเทน เหมือนกันนะครับ ยูรีเทน นะครับ ดูพวงมาลัยกันหน่อยดีกว่านะครับพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับแล้วก็มีตกแต่งด้วยตัวนี้ครับเป็นแถบสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์เป็นลักษณะเป็นบรอนซ์ ด้านนะครับเป็นบรอนซ์ด้านโลโก้โตโยต้าครับซึ่งพวงมาลัยเนี่ยจะมีมาพร้อมกับ multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะครับสำหรับรุ่นตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวสปอร์ตเนี่ยปุ่มเนี่ยนะครับก็คือปรับเรื่องของเครื่องเสียงนะครับพร้อมกับตัวนี้ครับ สั่งการด้วยเสียงแล้วก็ รับโทรศัพท์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีระบบเขาเรียกว่าบลูทูธให้ด้วยนะครับ จอนะครับตัวนี้เป็นจอ 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับแล้วก็มี T-Connect Telematics ด้วยซึ่งเป็นระบบที่ฉลาดมากๆเอาไว้สำหรับติดตามรถนะครับดู GPS รถนะครับขอความช่วยเหลือต่างๆได้นะครับและมีบลูทูธให้ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto นี่นะครับก็จะเสียบสายนะครับกับตัวหน้าจอตัวนี้นะครับตรงนี้ นะครับผม เดี๋ยวบักให้ดูตัวนี้นิดนึงนะครับพอดีข้ามไปนะครับปุ่มตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมีระบบเรียกว่า Start and Stop System ด้วยนะครับก็คือถ้าเราจอดติดไฟแดงอยู่หูนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้รถจะเครื่องดับลงนะครับบางทีเนี่ยปุ่มนี้มีไว้สำหรับปิดระบบตัวนั้นนะครับคือบางทีเรารำคาญว่าเครื่องยนต์ติดดับตลอดเลยนะครับสามารถปิดได้ตัวนี้นะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นระบบปิดระบบป้องกันล้อหมุนฟรีหรือว่า TRC นะครับคือเราต้องการให้ล้อมันตะกุยนะครับก็สามารถกดปิดตัวนี้ได้นะครับผม ในส่วนของตัวที่เปิดฝาน้ำมันนะครับกับเปิดฝาท้ายอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าตัวเริ่มต้นราคา 539,000 บาทเนี่ยออปชั่นที่ประกาศมาเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับคุ้มค่ามากๆไปกันต่อเลยครับเรื่องของเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับผมซึ่งตัวคันเกียร์เนี่ยนะครับมีถุงแล้ว แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์เวลาเราใส่เกียร์จะมีแสงขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับตรงนี้นี่นะครับผม ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าของเกียร์เนี่ยนะครับ ก็จะมีแจ็คเสียบนะครับ ตรงนี้ให้ด้วย มองเห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งครับอ้อมมานิดนึงอาจจะมีแจ็คเสียบตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะชาร์จแบตได้เร็วขึ้นนะครับด้วยไฟ 12 วัตต์นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ไฟแจ้งเตือนนะครับ เป็นไฟแจ้งเตือนคาด belt นะครับของรถ ตรงนี้ครับเป็น คอนโซลแอร์นะครับ ซึ่งเป็นแบบปุ่มกด นะครับผม ตัวนี้ปรับองศา ปรับความแรงลมนะครับ ปุ่ม AC Max Cool ต่างๆนะครับ ให้อากาศภายในไหลหมุนเวียนนะครับ ปรับทิศทางของ ลมออกได้นะครับ ละลายฝ้าหลังนะครับ แล้วก็ปิดแอร์นะครับซึ่งตัวนี้จะจอเป็นจอแสดงผลแบบดิจิตอลด้วยนะครับผม และที่ตรงนี้ครับ เห็นมาสักพักนึงแล้ว <laughs> พักไม่พูดแล้วทีก็คือเรื่องของระบบ Push Start นั่นเองนะครับ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทแล้วนะครับ ใช้งานง่ายๆแล้วก็นี่ไฟฉุกเฉินครับ ช่องแอร์คือต้องบอกกันว่าเส้นสายในส่วนของตัว เริ่มต้นหรือว่าตัว สปอร์ตเนี่ยก็ให้เขาเรียกว่า ให้การดีไซน์ออกมาได้อย่างดีแล้วตัวแดชบอร์ดนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นยูริเทนแต่ตรงนี้แดชบอร์ดด้านล่างตัวนี้นะครับจะเป็นหนังนุ่มนะครับพร้อมกับเดินด้ายสีขาวนะครับ ตัวนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้อย่าง luxury ได้อย่างสวยดูสวยเลยนะครับ แล้วก็จะมีแถบนะครับสีบอลด้านตัวนี้ด้วยนะครับ ยาวไปถึงจุดตรงนี้ตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องแอร์ด้านนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ารถโตโยต้าขึ้นชื่อเรื่องของความเย็นของแอร์อยู่แล้วนะครับผม มาดูส่งตัวก้านปรับนิดนึงนะครับ ก้านปรับของตัว ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งปรับได้นะครับ ปิด ไฟหรี่ไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผม ส่วนด้านซ้ายก็เป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับปรับตามระดับได้เลย ส่วนจอแสดงผลนะครับ ก็เป็นจอแบบอนาล็อกนะครับ เป็นเข็มนะครับ ดีไซน์สวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวถ้าปักมี รีวิวส่งตัวหน้าจอให้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวปักจะรีบลงเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีจอ MID ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นที่ปรับนะครับ ปรับเวลานะครับ แล้วก็ Audio อยู่ตรงนี้ นะครับ ปรับทริป ปรับทริป A ทริป B ต่างๆนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า มาครบเลยนะครับ ตั้งแต่ราคา 539,000 บาทนี้แล้วนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ไฟส่องสว่าง นะครับผม แล้วก็ นี่ครับ มีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยไม่เปิดนะเดี๋ยวเห็น <laughs> มีกระจกฝั่งด้านคนขับนะครับ โอ้ต้องบอกเลยว่า ตัวเริ่มต้นของเจ้าตัว Yaris Ativ Sport เนี่ย ให้มาได้อย่างเขาเรียกว่าคุ้มเลย แล้วก็เรื่องของความกว้างนั่งสบายเนี่ยก็บอกเลยว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วครับสำหรับตัว Yaris นะครับ นั่งสบายมากๆ ช่วงล่างใหม่ด้วยนะครับ ให้ความนิ่มแล้วก็ถนนยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังของตัวรถนะครับ ก็เป็นภายในดำเหมือนเดิมนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับผม ซึ่งด้านข้างตรงตัวแผงประตูด้านข้างเนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีช็อกโกแลตสีโกโก้นะครับ ซึ่งเป็นยูดีเทนเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์ สำหรับปรับขึ้นลงของกระจกนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วค่อนข้างใหญ่นะ สามารถเอาแก้วเยติมาวางได้นะครับ ตัวนี้ เราก็จะมีช่องเก็บของตรงนี้ด้วยนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ ด้านในกันต่อเลยนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะบอกเลยว่ากว้างนะครับ ให้ความรู้สึกกว้างเลย ให้มองเนี่ยก็รู้สึกเลยว่ากว้างนะครับ แล้วก็มีที่จับนะครับด้านบนนะครับ เพื่อ เวลาเราเขาเรียกว่าขึ้นลงรถนะครับ ได้สะดวกนะครับผม แล้วก็ตัวคานตัวนี้นะครับ ก็ จะไม่ค่อยสูงมากนะครับ แล้วก็ตัวแท่นตัวนี้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ก้าวขึ้นลงได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ครับ ช่องตรงนี้ ครับ เดี๋ยวบักจะลองเข้าไปนั่งดูนะครับ ว่าจะกว้างขนาดไหนแล้วก็นั่งสบายไหมนะครับ เพราะว่าดูจากฐานตรงพื้นตรงนี้แล้วเนี่ย มีความกว้างอยู่ นะครับ พอเข้ามานั่งแล้วนะครับ ก็ตัวฐานตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ปักนั่งจนก้นเนี่ยชิดเบาะหลังเลยนะครับ ตัวฐานตัวนี้นะครับก็จะเขาเรียกว่า มีความยาวนะครับ เกือบจะมาถึงตัวเขาเรียกว่าข้อพับหัวเข่าเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของเขาก็คือพอเวลานั่งนานๆแล้วเนี่ยนะครับ เราจะนั่งไม่เมื่อยนะครับ นั่งสบายนะครับ นี่ก็เขาเรียกว่ากว้างกว้างจริงครับเนี่ยปักนั่งเนี่ยหัวเข่าปักเหลือนะ จากตรงนี้นะครับมาดูความกว้างนิดนึง มันมืดนะครับ ก็กว้างเกือบคืบเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มีไฟส่องด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟส่องสว่างด้วย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่นั่งสบายนะครับ นั่งสบายมากๆ แล้วก็มีพื้นที่จริงๆอ่ะนั่งได้ ตอนหลังเนี่ยเพราะว่านั่งได้ประมาณสัก5คนได้เลยนะครับ นั่งได้ประมาณ5คนเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็มีความกว้างที่บอกเลยว่า นั่งสบายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูนอกรถกันครับ มาดูฝากระโปรงท้ายกันนิดนึงนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก็บของได้ต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆ ช่วงตอนเนี่ยค่อนข้างลึกมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะครับ น่าจะได้ประมาณสัก4ใบสบายๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ หรือว่าปลั๊กเนี่ยเข้าไปนอนขดได้เลยนะ <laughs> น่าจะเหลือพื้นที่อีกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเดี๋ยวปลั๊กจะมาให้ดูชุดเครื่องมือนะครับ ตัวนี้ก็จะให้เป็นตัวเติมลมยางอัตโนมัติให้นะครับ ด้านนู้นนะครับผม มีชุดเติมลมยางพร้อมน้ำยาอุดรอยรั่วอัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูฝาน้ำมันกันนิดนึงนะครับฝาน้ำมันเนี่ย ก็จะเป็น นี่ครับรองรับการเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 นะครับ มาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เครื่องยนต์ก็ ขนาด 1,200 ซีซีนะครับ แรงม้าก็อยู่ที่ 94 แรงม้านะครับผม แล้วก็เป็นเกียร์ CVT ด้วยนะครับ ซึ่งห้องเครื่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่นะครับ ในการระบายความร้อนหรือว่าให้อากาศผ่านได้ดีมากเลยนะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้ดีมากมาพร้อมกับนี่ครับตัวแผงนะครับ เยื่อบุกันความร้อนนะครับผมไม่ให้สีของฝาโปร่งเนี่ยซีดไวนะครับ ที่เกิดจากความร้อนของเครื่องยนต์นะครับผมที่ระเหยขึ้นไป ก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นเริ่มต้นเนี่ย ให้ ใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะครับ คุ้มค่าจริงๆ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Yaris นะครับ Ativ รุ่นสปอร์ตตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวบักจะพูดถึงความปลอดภัยนิดนึงนะครับของ ออปชันตัวรถที่มีมาให้นะครับ ความปลอดภัยของเขาเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยที่ต้องพูดเลยคือเรื่องของ Airbag นะครับ Airbag ตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด 6 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีระบบ ABS นะครับ EBD ระบบกระจายแรงเบรก ระบบเซ็นเบรก BA นะครับ ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันและหมุนฟรี TRC ครับ แล้วก็ระบบช่วยลงทางลาดชัน SAC ด้วยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือ โครงสร้างนิรภัย GOA นั่นเองนะครับ แล้วก็รูปทรงการออกแบบแบบ Aerodynamic นะครับ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีแน่นอนนะครับได้ทั้งความประหยัดราคาก็ถูก ออปชันเนี่ยจัดเต็มตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยทั้งล้อแม็ก Push Start Smart Key นะครับ หรือว่าจะเป็น ไฟหน้าที่เป็น LED แล้ว แล้วก็ไฟท้ายที่เป็น LED Light Guiding แล้วด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าสวยมากๆสำหรับสีขาวนี้นะครับ รถก็มีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ ก่อนแล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมที่อยากจะดูนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าเข้ากับวันของเรานะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ สอบถามโปรโมชั่นรถยนต์รุ่น Ativ รุ่นสปอร์ตนี้เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวปักจะมีรีวิวรุ่นไหนต่อเนี่ย ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ